เมื่อทรงอย่างแบดไม่ได้มีแค่เวอร์ชั่นเดียว
พี่ทรงอย่างแบด พี่เลย sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad ยังบ่อย
ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอคงไม่อินกับผู้ชาย bad boy ตัวฉันก็คงต้องปล่อยเธอมีไอ้หนุ่ม good boy ฉันเองก็คงอยู่คนเดียว
เจ็บใจโว้ยที่รักพังเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy อกหักโว้ยคงต้องปล่อยส่งอย่าง bad ต้อง sad อย่างบ่อย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยอะไรวะ
เพลงเก่ามึงก็ไม่ได้เต้นเยอะขนาดนี้นี่ ทำไมเพลงนี้มึงเยอะจัง
แล้วไม่ต้องเต้น
เออมันเยอะไปเอาพอดีพอดี
ได้ได้ ทรงแบดสูตรเฟียวมีผมคนเดียวแบดบอยจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปส่งแก๊ส เมื่อวานแว้นไปส่งแก๊สสาวๆมองแปลกทรงอย่างแบดใช่ไหมเนี่ย
วันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมมารายงานตัวกันนะครับ
เพื่อนเพื่อนละกูแซดอย่างบ่อยเพราะเธอไม่อินเพราะเธอไม่อินเพราะคนนี้ทรงแบดบอย และเพื่อนผมบางคนนั้นคงต้องปล่อยต้องปล่อยเธอไปต้องปล่อยเธอไปกับไอ้พวกหนุ่มกู๊ดบอย
พวกนี้ไม่ธรรมดานะเริ่มเขียนบทให้ตัวเองออกมากันแล้ว